สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่คิวซัง
สวัสดีครับ
เช้าวันใหม่ของการเดินทางวันแรกของเราเนาะคิวซังเนาะ วันนี้ตื่นแต่เช้าตอนนี้กี่โมง ตีสี่ นี่ตีสี่สามสิบสองนาทีท่านผู้ชม นี่คิวซัง เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยเตรียมตัวไปไหนครับ
ออกเดินทาง
ตกเดินทางเดี๋ยวเราจะไป สนามบินกันเนาะเพราะว่าเรามีไฟล์บินเช้าวันนี้เพื่อจะเดินทางไปดอนเมืองนั่นเอง เราจะไปที่ไหนยังไงก็รอติดตามรับชมได้แต่ที่แน่ตอนนี้ขออนุญาตเตรียมตัวที่จะออกเดินทางกันก่อนเนาะคิวซังเนาะ งั้นพร้อมยัง
ครับ
งั้นสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะครับผม ไปเก็บอุปกรณ์เดินทางกันดีกว่าครับไปครับ
ไปครับ
โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่เรารีบรีบออกจากโรงแรมนะเกือบไม่ทันอีกแล้วเนาะอุตส่าห์มารอเชียงใหม่แล้วนะ <laughs> ตอนนี้คิวอยู่ตรงไหนแล้วครับพี่คิวซัง
ฮะ
ตอนนี้คิวซังอยู่ที่ไหนแล้วครับนู่นเครื่องบินไปนู่นละโอ้นู่นเห็นไหมเห็นไหม
ปัง
โอ
ขึ้นไป้แล้ว
ไปแล้ว แอร์เอเชียไปแต่วันนี้เราใช้บริการของสายการบินอะไรนะคิวซัง นกอะไรนะ
หืม
นกอะไร นกแอร์ เพื่อมุ่งหน้าไปสนามบินดอนเมืองอ่ะเราชมบรรยากาศการเดินทางของเราระหว่างจากเชียงใหม่เชียงใหม่ไปที่ไหนคิวซัง
หืม
ไปที่ไหน
ไปทะเล
ไปทะเล <laughs> คิวบอกแล้วนะครับพี่คิวซังบอกว่าพี่คิวซังจะไปทะเล จุดหมายปลายทางของเราวันนี้คือจันทบุรีอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าจะเป็นส่วนไหนของจันทบุรีนะก็รอติดตามรับชมได้เนาะพี่คิวซังเนาะที่แน่ๆรับรองว่าสนุกแน่นอนเป็นทริป ที่สองของอีคิวซังสำหรับ อ่าจากหลังจากที่คราวที่แล้วที่เราไปมาเนาะคิวซังเนาะไปไปเตรียมตัวเดินทางขึ้นเครื่องกันดีกว่าเนาะไปกันครับ
ไปครับ
ไปครับ อ่าตามอีคิวซังเดินขึ้นเครื่องกัน
ไป
ไปแม่มาหรือยัง
ครั้งแรกของอีคิวซัง
อะไรนะ
ครั้งแรกของพ่อเอง
ครั้งแรกนู่นรถรถของลูกจอดอยู่นู่นเห็นไหมรถลูกนู่น
อู้ ลำโคตรใหญ่อ่ะ
โอ้คันโคตรใหญ่เลย รถคันนี้วิ่งเร็วมากเลยใช่ไหม นู่นมาอีกคันแล้วนั่นไทยเวียเจ็ตแอร์
อู้ ขับแรงนะเนี่ยขับแรงนะเนี่ย
โอ้ขับแรงมากขับแรงมาก เรากำลังจะเดินขึ้นเครื่องไป
นั่น
นู่นครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป ดอนเมืองน้อยคิวซังเนาะ
เช้า
อ่ะ
มีหมอกด้วย
ปลายทางของเราคือ โรงแรมเซนรูที่เจ้าเหลานะครับบรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไงก็
<coughs>
ที่แน่ตอนนี้เรา ไปเจอกันที่ดอนเมืองกันแล้วกันนะคิวซังเนาะ
ครับ
ไหนไหน ไปเจอกันที่ดอนเมืองดีกว่าเนาะ
ครับ
ไปกันครับ
นะครับ
อ่าโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ นั่งขึ้นบนเครื่องแล้วใช่ไหมคิวซัง มาคุยกับท่านผู้ชมก่อน เป็นยังไงตื่นเต้นไหมครับ อืมเดินทางกันอีกแล้ววันนี้เราปลายทางเราคือดอนเมือง งั้นเราไปเจอกันที่ดอนเมืองแล้วกันเนาะคิวซังเนาะ ไปกันครับไป
ครับ ตอนนี้มันทำงานแล้ว ต้องชื่อหรือนี่เลยนะนี่ น่าถึงอะไรอ่ะ
อ่าถึงสนามบิน ดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อิคคิวซัง เป็นไงบ้าง เห็นอะไรบ้างอยู่บนท้องฟ้า หลับ <laughs> หลับตลอดทางเลยไปงั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวลงเครื่องไปเจอกันที่ ตัวท่าอากาศยานข้างในดีกว่านะอิคคิวซังเนาะ ไปกันครับ
นะครับ
เดิน เดินเดินเดินไม่ทำอย่างนั้น เป็นไง
ฮะ
เป็นไงนั่น <laughs> ไปครับไปครับ บ๊ายบายบายเจอกันใหม่นะครับจ้า ไปไป เจอกันข้างหน้าข้างหน้า อ่ะตามอิคคิวซังไปครับท่านผู้ชม เดินไปเอากระเป๋าหมายเลขที่เท่าไหร่นะอิคคิวซัง
ฮะ
หมายเลขที่เท่าไหร่นะ
สิบ สิบ
สิบอะไร
สิบสิบสี่
สิบสี่เหรอ ไปไปเอากระเป๋ากัน วันนี้โหลดกระเป๋าลงใต้เครื่อง เดินไกลหน่อยนะอิคคิวซังนะไม่เหมือน สนามบินเชียงใหม่นะ
แต่คิดเรื่องเดียวมากเลย
โอเค กางเกงนางเหมือนกางเกง เมืองเลย ไปไปไป โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะ เดินทางไปท่าไหนเอ่ย
ฮะ
ไปไหนเอ่ย ไปจันทบุรีครับ ปลายทางของเราวันนี้คือจันทบุรี
อืม
นี่ <laughs> อันนี้คือหัวหน้าทัวร์ของเราที่จะพาเราไปท่องเที่ยวกันนะฮะนี่ <laughs> วันนี้ใช้บริการของทริปพูนะ ใครสนใจอยากจะไปเที่ยวกับ อ่า บริษัทนี้ก็แนะนำฮะ บริการดีน้อยคิวซังเนาะ รับรองว่าสนุกแน่นอน อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรา เอ่อ ไปเจอกันที่จันทบุรีเลยไหม
ไปครับ
เนาะ ระหว่างทางเราจะไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ เพราะว่าเป็นการเดินทางรอบที่แล้วเราก็ถ่ายให้ดูแล้ว วันนี้เราจะไปเจอกันที่โรงแรมเลยแล้วกันเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
หรือไม่ก็จะระหว่างทางตอนที่เราไปแวะทานข้าวดีกว่า สักนิดหนึ่งเนาะคิว
ก็ได้นะครับ
โอเคครับ ไปเดินทางกันครับ
ไปครับ
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วนะครับ เพื่อมาแล้วจะได้มาถึง เราต้องไปชิมอะไรนะร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ก๋วยเตี๋ยวป่า
เดี๋ยว
นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มี
โอ้ยจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ่ะ ไม่ใช่ นี่ร้านอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม ไป อ่า
มองตายอ่ะ มองตาย
นี่ฮะ อันนี้คือ โอ้ เดี๋ยว <laughs> ลืมครับ ลืม ลืม อ้าว เปิด เดี๋ยว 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 อ่า ไป
เนี่ยมึงเลย
มัน ไป พี่คิวซังเขาบอกว่า ไปดู ตอนที่เขาทำก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกัน เร็ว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  จะได้เห็น
ฮะ
เร็ว เร็ว นี่ทำกันสดๆอย่างนี้เลย เนาะ นี่นี่นี่ไปดูพี่เขาทำ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะท่านผู้ชม นี่ รับเป็นเมนูอะไรดีครับวันนี้ เดี๋ยวอันนี้คือ อันนี้คือไส้มันหมดใช่ไหมครับ อ๋อ มีไส้อะไรบ้างครับ
ถั่วงอกกุ้ยช่าย กะหล่ำถั่วฝักยาวเต้าหู้หน่อไม้ไส้หวาน
ไส้หวาน สงสัยเราคงจะต้องได้ชิมไส้หวานแล้วแหละ <laughs> หาที่นั่งก่อน เอามุมไหนดีเนาะ อ่ะ พี่คิวซังนั่งมุมนี้เลยครับ เชิญครับ
ฮะ
เดี๋ยวจัดให้อีคิวซังหนึ่งชุด อีคิวซัง แจ่มๆเลยเนาะ อีคิวซังเนาะ อ่ะ ลองชิมครับ
ป้าจะหมดไหม
ฮะ
ป้าจะหมดไหม
อะไรนะ
ป้าจะหมดไหม
กินหมดไหมเหรอ ก็ต้องกินให้หมดนะคะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรานั่งก่อนครับ อีคิวซังเสร็จแล้ว อันนี้คือชุดหนึ่งนะท่านผู้ชม เรียบร้อย วันนี้เรามาถึงถิ่น ฉะเชิงเทราเราต้องมาชิมก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกันนะ แต่ละที่แต่ละ อ่า
แม่อย่างนี้แม่ของ
แต่ละที่ก็แตกต่างกันไปเนาะคิวซังเนาะ เรามาชิมกันไกลถึงฉะเชิงเทราเลยครับวันนี้ นะ ชิมครับ มาแล้วครับผมนี่หนึ่งชุดมาแล้ว นี่คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ น้ำมาขอบคุณครับน้ำเปล่าหนึ่งเปล่าสอง เออ อิคคิวซังได้น้ำอะไร
น้ำแข็งเยอะขนาดเลย
อ๋อ แล้วนี่นี่นี่อันนี้คือหน้าตาก็คือวิธีกินเขาบอกว่า
น้ำแข็งเยอะขนาดเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทำให้
เดี๋ยวพ่อเอาไปเทความก่อน
แป๊บนึงนะลูก
ใส่เยอะไม่ได้ เดี๋ยวพอ
วิธีทำก็คือ เดี๋ยวเราต้องเอาน้ำซุปเนี่ยเทบน ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ เพื่อที่จะให้มันไหลลงไปใน ถ้วยซุปแบบนี้นะท่านผู้ชมนะเรามาลองชิมกันครับพี่คิวซังมาชิมกันนะเนาะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคิวซังเนาะ
ครับ
ทำไปเอานะไก่
พี่คิวหน้าตามันก็จะประมาณนี้ พี่คิวกินไม่เป็นใช่ไหมเดี๋ยวเราก๋วยเตี๋ยวนะคิวซังเนาะ เราก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มี เออ ที่แน่ๆอิคคิวซังบอกว่าอยากชิมน้ำอันนี้ ฮัลโหล อ่ะ ชิมดูดก่อนก่อนที่มันจะละลายไหลหมด อืม อร่อยไหม ชาเย็นๆหอมๆโอ้ นี่หน้าตาเดี๋ยวเรามาชิมกันรสชาติมันจะเป็นยังไงอิคคิวซังถือกล้องครับ อ่ะ
พอให้ก่อน
ถือกล้องสิ เดี๋ยวมาชิมกันท่านผู้ชม รสชาติมันจะเป็นยังไงยังไม่เคยชิมนะ ลองน้ำซุปก่อน เพราะมันหอมเนาะ มันหอมน้ำซุปน้ำซุปหอมมากท่านผู้ชม อันนี้ไส้ถั่วงอก เออ รสชาติก็จะ
มันก๋วยเตี๋ยวน้ำใสบ้าน
เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใส แต่ว่า
น้ำซุปหอม
แต่ไม่เด็ดตรงน้ำซุปท่านผู้ชมน้ำซุปเด็ดมาก อืม ใครมาเที่ยว ฉะเชิงเทรานะ แนะนำว่า มาชิมกันได้เนาะคิวซังเนาะ เดี๋ยวคิวซังกินอะไรครับ
เตี๋ยวเส้นเล็ก
คิวซังกินอะไรครับ ทำไมไม่คุยกับนี่มาแล้วเอาให้คิวซังถ่ายให้ท่านผู้ชมดูหน่อยว่าของลูกเป็นยังไง นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ อืมอร่อยนะขออนุญาตกินก่อนแล้วกันนะครับ เนาะ
เอาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวดูอิคคิวซังชิมครับว่ารสชาติมันจะเป็นไงเอาชิมครับอิคคิวซัง
ไม่ดีๆนะไม่
มันร้อนนะครับ
ร้อนร้อนค่อยๆเป่ากัน เป่าคู่ๆกัน
อ้าวซดน้ำก่อนเลยสิ
ซดน้ำนิดหน่อย
อ้าวเบาๆ
อร่อยไหมอร่อยเหมือนบ้านเราไหม
ว้าว เข้มข้นใช่ไหม
อร่อย
โอ้ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จวันนี้ทริปของเราก็คือ จะพาไปกราบหลวงพ่อโสธร กันนะครับว่า มาแล้วเราจะพาทุกท่านไปขอพรไปกราบขอพรกันที่อ่าหลวงพ่อองค์หลวงพ่อโสธรนะที่ซังเนาะแต่ว่าก่อนที่จะไปกราบเราขอแวะ ทานอะไรกันก่อนแป๊บหนึ่งก่อนเนาะมา ขออนุญาตท่านผู้ชม ยังไงครับ
เราไปทะเล
อ่าเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะไปจันทบุรีเลยเข้าที่พักแล้วก็พาอิคคิวซังไปเล่นน้ำเนาะ อ่า อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็ก็ไปจบกันตรง อ่าอะไรนะ องค์หลวงพ่อโสธรเราก็ พาไปที่พักน้อยคิวซังเนาะอ่ะโอเคขออนุญาตทานก่อนแล้วกันนะครับ กินข้าวกับอิคคิวซังครับ โอเคตอนนี้อิคคิวซังก็หลังจากกินข้าวเสร็จอิคคิวซังก็มาที่วัด โสโสธรวรารามวรวิหารพระอารามหลวงนั่นเองอิคคิวซังพี่ซังบอกว่าทำไมวัดที่นี่ใหญ่มาก โอ้ ใหญ่ไหมอิคคิวซัง ฮะ
ใหญ่
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากเลย
โอ้ อันนี้คือครั้งแรกที่
<coughs>
อิคคิวซังมาเที่ยวที่นี่เลยนะครับเนี่ย
ใส่ได้หมวกเออ มามันใส่ก็
อ้าวตามอิคคิวซังไปฮะ ถ่ายรูปไหม เป็นไง เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปไหว้ขอพรจากองค์หลวงพ่อที่อยู่ด้านในกันนะ โอ้ โหสร้างใหม่เยอะมากเลยเนาะ ทางนู้นก็สร้างใหม่อิคคิวซังดู สวยมาก
ไป ทางนี้
มา มาละ เราก็เดินอันนี้คือตัวอะไรอิคคิวซัง
ตาย ก็ตาย
กระต่าย ระวังนะระวังนะ ค่อยๆเดินเข้าไปนะ อ่า โอ้แสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่ทางด้านหน้านะ ใช่หรือเปล่า ใช่ด้านหน้าหรือเปล่า ถอดรองเท้าตรงนี้ นะถอดรองเท้าก่อนครับ ไป
พ่อล่ะ
ครับ
ใช้ดิ
อ่า มีเบอร์ด้วย เอาไหมเอาเบอร์ไหม เอาเบอร์ใช่ไหมหรือว่าไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ใช่ไหมครับ ต้องต้องติดเบอร์ไหม
หาย
อ่ะ เอาเอา เอาที่ลุงเขาน่ะโลก ไป มา หนีครับหนี เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกัน
ไหนมันคือหนีบนี่
อ่าทางเข้าครับเข้าด้านในกัน โอ้นี่คือตัว องค์หลวงพ่อโสธรอยู่ด้านในนี่คือซัง สาธุเร็ว เดินฝั่งนี้ลูก ประวัติความเป็นมา ตามอิคคิวซังไปท่านผู้ชม
กาเวล
อิคคิวซังรอแป๊บนึง รอแป๊บนึง โอเครอฝั่งนี้ก่อน โอ้ โอ้ ครั้งแรกของเราสองคนเลยมั้งที่มาแล้วใช่ไหมคิวซัง สวยไหมคิวซัง พูดให้ท่านผู้ชมได้ยินด้วยสิ
สวย
สวยครับ สวยมากๆเลยครับ ไปหามุม เข้าไปไหว้พระกันคิวซังไปไป กราบสามครั้งครับ
อืม
กราบสามครั้ง
กลับแล้ว
กลับมาอีกครั้งหนึ่งวางดอกแล้วก็ต้องกลับใหม่ กราบสามครั้งสวยๆ โอเค บรรยากาศภายในท่านผู้ชม นี่คือหลวงพ่อโสธร ครั้งแรกที่ได้มาเยือนที่นี่ สวยงามมากๆเลยเนาะคิวซังเนาะ มีโอกาสอีก หวังว่าคงจะได้มาอีกนะคิวซังเนาะ ครับ ตามอิคคิวซังมาอีกวิหารหนึ่งท่านผู้ชม โอ้วิหารนี้ก็สวย อ่ะเดี๋ยวเป็นกลับ โอ้มีสองข้าง ฝั่งนี้ด้วยคิวซัง
ประตู
โอ้ อันนี้เอาไว้ทำอะไรเนาะน่าจะมีประวัติ แน่ๆเลย บรรยากาศสวยงาม น่ามาเที่ยวชมกราบไหว้มากๆเลยท่านผู้ชม ใครมีโอกาสมาจังหวัดฉะเชิงเทรานะ แนะนำอย่าลืมมาเที่ยวที่นี่เนาะคิวซังเนาะ โอเคเดี๋ยวหลังจากที่เรา ไหว้เสร็จเดี๋ยวเราไปดูตลาดด้านหน้ากันเนาะคิวซังเนาะ ไปไหมอย่านั่งนะอย่านั่งนะ อาสนะเอาไว้ให้พระสงฆ์นั่งลูก ไม่ใช่ให้เรานั่ง อ่ะเดี๋ยวเราออกไปชมบรรยากาศด้านนอกกันครับ โอเค ท่านผู้ชม โอ้อิคคิวซังบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไป ดูของกินฝั่งโน้นว่ามีอะไรเป็นของฝากบ้างเนาะอิคคิวซังเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวตามอิคคิวซังไปกันครับ อ่าตามมาฮะเรามาชมบรรยากาศ ตลาดบ้าง นี่ฮะมีขนมจาก มะม่วง โอ้มีมะขามฝักใหญ่ด้วยคิวซัง เยอะแยะเลย คิวซังอยากกินอะไรคิวซัง บ้านเราไม่มีกินนะเนี่ยแถวเนี้ย นี่ มีปลา มีสลากกินแบ่งรัฐบาล <laughs> โอ้ น้ำตาลสด กุ้งแห้ง โอ้ปลาหมึกสด แม่จะเข้าไปดูข้างในไหม จะเข้าไปดูข้างในไหม ไม่ไปใช่ไหม
แวะหน่อยจ้ะแวะชิมได้นะจ๊ะ
ไปเราเดินไปเซเว่นกันดีกว่าไอ้คิวซัง
อะไรไหมคะ
ไป ตลาดก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมา
ข้าวหลามมีนะที่บ้านทำเอง
นี่นี่นี่ แม่ค้าก็เร่ขายกันแบบสนุกเลยท่านผู้ชม แต่ยังนะยัง โอเค เดี๋ยวเราไป
น้องเจ็ดมัดร้อยลูก มัดละยี่สิบร้อยไปเจ็ดมัดรับป้าหน่อยสิลูกเสื้อเขียว รับหน่อยลูกน้ำใจ
เดี๋ยวเรา ไปโรงแรมกันเลยดีกว่า ที่คิวซังอยากจะไป
ซื้อไว้ฝากได้นะยี่สิบบาท
เดี๋ยวเราไปที่พักเราดีกว่าคิวซังอยากเล่นน้ำมากๆแล้วนะคิวซังเนาะ ไปกันครับ อ่าโอเคท่านผู้ชมตอนนี้คิวซังก็เดินทางมาถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยไงแล้วนะครับเป็นไงคิวชอบไหมห้องพักบรรยากาศดีมากเลยใช่ไหมเดินออกไปก็เห็นสระว่ายน้ำ
มา
ทะเลอยู่ใกล้ๆมาไปรีวิวห้องน้ำ
มันจะไปพาชม
นี่บรรยากาศภายในห้องน้ำก็จะประมาณนี้โอ้วันนี้คิวซังจะอาบน้ำตรงนี้ใช่ไหม ว้าวพร้อมเลยนะท่านผู้ชมดูฮะ โรงแรมดีมากน่าสุดยอดดูบรรยากาศบรรยากาศก็ดี
ห้ามปืนหรือมันสีดออกมา
อ่าใช่ห้ามเปิดเดี๋ยวมันฉีดออกมา
เฮ้ย
อันนั้นเป็น อะไรเอ่ยรีโมททีวีอยู่ในห้องน้ำก็ยังดูทีวีได้โอ้
นี่ เอ้ย
สุดยอด แหมจะรู้อะไรปานนี้เนี่ย เนาะสุดยอดเลยเนาะ
นี่แม่แม่
โอเค
มานี่นะ
แม่แม่มาดูนี่หน่อย แม่มาดูนี่หน่อย
มีทีวีนี่
ขนาด นั่งปลดทุกข์ก็ยังดูทีวีได้ <laughs> มันช่างดีอะไรอย่างนี้โอ้โหโรงแรมของเรานู่นทางโน้นจะไม่น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าใช่ไหมคิวซังไปเปิดให้ดูหน่อยสิ
ใช่ เปิดตรง
ตู้เสื้อผ้าหรือว่าอะไรเอ่ย เปิดได้ไหม อืมไม่ได้ใช่ไหม
น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้านะ
ไม่ได้เขาน่าจะทำโชว์ไว้อย่างเดียวหรอก นี่นี่พาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศข้างนอกไป
อย่าเบรก
เปิดประตู ไหลไป โอ้นี่คือบรรยากาศภายนอก โรงแรมของเราโอ้มีใครลงสระไปแล้วเนี่ย ทำไมเร็วจังเลย
บ้าน
โอ้ นะนี่คือเพื่อนห้องของเราดูกินขนมรอละ <laughs> ดู นี่ ลงสระว่ายน้ำกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนู่นทะเลอยู่ฝั่งนู้นที่คือซังเห็นไหม
เลี้ยวของดีอยู่นะ
ของเด็กอยู่ข้างหน้านู่นสระใหญ่อยู่ด้านหน้าเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมวันนี้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวจะเป็นอีก อี พี หนึ่งแล้วกันเนาะคือซังเนาะในการออกมาเก็บบรรยากาศวันนี้เป็น
อีพีก็คือ
อี พี พากินพาเที่ยวแล้วก็พาชมที่พักเดี๋ยวเราจะรีวิว ที่พักที่นี่ทั้งหมดอีกทีหนึ่งเนาะที่คิวซังเนาะ
ครับ
นะที่แน่ๆ อ่าคิวซังจะพาชมบรรยากาศรอบๆที่นี่แล้วก็จันทบุรีทั้งหมดว่าเราจะไปที่ไหนกันเนาะคิวซังเนาะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมมาเลยนะครับพี่คิวซัง อย่าลืมเลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปสั่งด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อิคคิวซังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ปิดท้าย